อยากได้ยินนะครับแฟนๆช่วยร้องเพลงนี้ดังๆนะครับ เพื่อให้สมกับ 25 ปีที่ผ่านมานะครับที่ ดังมากๆนะครับแล้วอยู่ๆก็ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับมี รายการหนึ่งนะครับเอาไปประกวดร้องนะครับเพลงนี้ก็ กลับมาดังอีกรอบหนึ่งในยอดวิวนะครับของ YouTube นี่ขึ้นประมาณ หลายล้านวิวแล้วนะครับเชื่อว่า ทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่นะครับ ร้องได้นะครับ โดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับเพลงนี้เขาบอกว่า คนหน้าตาดีเท่านั้น ที่จะร้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพลงนี้ต้องดังมากๆนะครับ เสียง ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ใครหน้าตาดีแค่ไหนร้องดังแค่นั้นนะครับ วัยรุ่นมีเสียงแค่นี้เหรอครับคนหน้าตาดีครับ ชั้น3ครับส่งเสียงหน่อยครับ2ส่งเสียงหน่อยครับ ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงายใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ ให้เราหลงเดินตาม รวมตัวถลำใจพร้อมกันครับ1 2 3เอ้า จริงเธอนะเหรอ ขอเสียงเด็กๆอ่ะ
ใจจึงมาพาพอโกหกหน้าตาย ใจเธอก็ จะเจ็บฝันฉันใจหนึ่ง ก็แสนจะแคเธอ
ฝั่งนี้ไหวไหมครับ สู้กับฝั่งนี้ได้นะครับ ใครจะเป็นตัวแทนครับ ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ฉันพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความให้เราหลงเดินตาม ลวงตัวถลำใจ
จริงๆเธอ
น้องอ้น The Voice คร
รักัเธอรู้เต็มอก
บ
ใหญ่จึงมาเพ้อพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ จริงๆเธอน่ะรักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
ขอเสียงกรี๊ดให้น้องอ้นหน่อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับน้องอ้นครับ
สวัสดีครับ อ้นกันพงศ์นะครับ หรือว่าอ้นเดอะไวท์ครับผม
เนื่องจากวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ
ครับผม
ก็เลย นิมนต์พระมาให้พร
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ
แต่สีจีวรหลวงน้องรู้สึกจะผิดสีไปหน่อยนะครับตอนแรกนึกว่าเป็นพี่ชมพู
ชมพูมาเลยตอนแรกพี่เท่จะให้ใส่สูทตัวนี้
ครับผม
นะครับอ้นบอกว่าอย่าเลย
จะแลกสูตรกันนะครับจะให้น้องอ้นใส่สีนี้
ถ้าใส่สูทตัวนี้ บอกพี่เท่ไปถ้าใส่สูทตัวนี้จากป้ายไฟจะเป็นถังสังฆทานแทน
<laughs>
เกรงว่าจะไม่ดี
ครับผม วันนี้นะครับน้องอ้นเป็นแขกรับเชิญท่านแรกนะครับอยากจะบอกว่าสาเหตุและก็ที่มานะครับที่เชิญน้องอ้นมาเป็นแขกรับเชิญนะครับเนื่องจากว่า เพลงโกหกหน้าตายเนี่ยดังมากๆนะครับเมื่อปี 2534 นะครับแล้วก็ อยู่ๆก็มี น้องคนหนึ่งนะครับเอาไปประกวดร้องในรายการ The Voice นะครับซีซั่น
ครับใช่ครับ
2 นะครับแล้ววันรุ่งขึ้นก็เพลงนี้กลายเป็นเพลงของวัยรุ่นอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับ ซึ่ง มีวัยรุ่นหลายๆท่านเอาไปร้องอวดแม่ที่บ้านนะครับบอกว่า ไปร้องให้แม่ฟังนะครับแล้วก็บอกว่าแม่โอ้โหแม่ไม่รู้จักเพลงนี้เพลงวัยรุ่นเขากำลังดังเลย
ครับ ดังมากไอ้หัวเม่งเม่ง
แม่คุณแม่ถามรุ่นไหน นี่ไง The Voice เขามาร้องกันเพลงดังนี่รุ่นไม่ใช่รุ่นโอ้พูดไม่สุภาพไม่ได้ไม่ใช่รุ่นลูกรุ่นนี่เพลงรุ่นนี้รุ่นแม่
ครับ
นะครับ อันไหน ใครเป็นคนรุ่นเดียวกับเทพบ้างครับ มีไหมครับคนรุ่นเดียวกันขอเสียงหน่อยครับ35ไม่เกินนี้
มีใครรุ่นอ้นไหมครับขอเสียงหน่อยครับ เดี๋ยว ส่วนใหญ่จะซ้ำรอบเมื่อกี้นะครับ
นะครับอยากจะบอกว่า ขอบคุณนะครับน้องอ้นนะครับที่นำเพลงโกหกหน้าตายมาเป็นเพลงฮิตอีกรอบหนึ่งนะครับและอยากจะบอกว่าวันนี้เราสองคนร้องเพลงนี้ เป็นเกียรติแล้วก็อุทิศให้กับผู้ประพันธ์เพลงนี้
ใช่ครับ
นะครับซึ่ง เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่เท่มากๆนะครับ
อาอ้นชื่ออ้นเหมือนกัน
ใช่
นะครับอาอ้นมนตรีผลพันทินนะครับเป็นผู้ประพันธ์เพลงนี้ต้องกราบขอบพระคุณ
ใช่ครับ
อาอ้นที่อยู่ข้างบนนะครับ
ครับขอบคุณพี่เท่ด้วย
จากเราไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าอ้น
ครับ
อยู่กับพี่ไปนานๆนะครับ
ได้ครับพี่ครับยังไม่ไปครับ
ครับพี่รักคนชื่ออ้นแต่อ้นกรุณาอยู่กับพี่นานๆครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่เท่ด้วยนะครับที่ให้อ้น
ครับวันนี้เดี๋ยวยกเวทีให้น้องอ้นก่อนครับผมครับ
ขอบคุณพี่เท่ครับ จริงๆเธอรักั
น้องอ้น The Voice คร บ
เธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพบโกหกหน้า